สวัสดีครับ ตอนนี้เราที่หน้าบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาอัปเดตสต็อกเนาะของเพชรยนต์นะครับรถกระบะนะ มีกระบะคันไหนที่เข้ามาใหม่บ้างนะครับ รวมถึงพวก SUV PPV ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้จะพาดูนะครับอุปกรณ์ปีใหม่นะใครหารถไปใช้สักคันนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์ไว้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถที่นี่ทุกคันนะครับ สภาพเดิมไม่มีย้อมอย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญเพิ่งได้รางวัลนะครับ Top Performance มาด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูกันนะครับ ด้านในบรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ บรรยากาศนะครับที่หน้าร้านบริษัทนะครับนี่ที่หน้าร้านเลยนะครับนี่ก็รถเรียกว่าเรียงรายเต็มเลยนะครับสต็อกแน่นๆประมาณ 400 คันนะครับนี่เข้ามาใหม่สดๆตรงนี้รถในงานประวัติศูนย์ทั้งนั้นเลยนะครับ เรียกว่ามีรถให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเป้จะพาดูพวกกระบะก่อนนะครับ เริ่มจากกระบะคันแรกนะครับ ผมบอกเลยนะว่าคันนี้นะครับ ก็เป็นตัวกระบะนะครับ ตัว D-Max 4 ประตู ตัวเตี้ยสีขาวนะครับไมล์60,000 โลนะครับ ราคาอยู่แค่ 399,000 นะครับ คันนี้ยอดจัดล้นๆเลยนะครับ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับได้ปี 19 เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีพวกตรวจสุขภาพรถให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจสภาพรถให้พร้อมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับจัดทรงลงล้อมาให้แล้วสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ 4 เส้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบท่อเสียงท่อแบบนี้ก็เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนท่อให้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะเราชอบก็บอกได้เลยนะครับตรงนี้บอกเลยโคตรสวยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 4 ประตูนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าไม่อมซับความร้อนนะครับเกียร์ออโต้เอ้ยไม่ใช่เกียร์ออโต้เกียร์ manual 6 speed นะครับเกียร์ manual 6 speed นะครับราคาแค่ 399,000นะครับรถสวยรถมือเดียวรถบ้านสภาพป้ายแดงเลยนะครับ ราคาดีน่าซื้อน่าใช้นะครับเบาะก็เรียกว่ากว้างๆโปร่งเลยทั้งด้านหลังกว้างโปร่งน่านั่งน่าใช้เลยนะครับเครื่อง 1.9 นะครับตัว S นะครับคันนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้สนใจนะครับผ่อนอยู่ประมาณ7,000 กว่าถึง 8,000 นะครับคันนี้นะกรณีแบบฟรีดาวน์นะครับ 7,000 กว่าถึง 8,000 นะครับติดต่อบอกไปได้คันนี้ 0947894848 ครับ อีกคันหนึ่งจะเป็นนาวาร่าสีแดงดำนะครับคันนี้เกียร์ manual นะครับเกียร์ manual นะครับตัวนี้ 6 speed มีกล้องหลังให้ครบแบบนี้นะครับราคานะครับถูกๆเบาๆผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 เนาะ 359,000 นะครับคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 3.79 นะครับ smart cab ได้สวยนะครับสีแดงดำตัวนี้ได้ปี 19 ไมล์ 70,000 โลนะครับไมล์ 70,000 ให้ดูนิดนึงนะครับเป็น cab เปิดได้นะครับเกียร์ manual Carryboy ไม่ใช่ Carryboy แม็กเนอร์มีให้ครบๆแบบนี้ ด้านในนะครับก็เป็นพวกคอนโซลต่างๆเนี่ยก็เป็นแบบว่าสีดำนะครับสีดำเบาะหนังนะครับเบาะหนังกึ่งผ้านะครับพวงมาลัยมี cruise control ให้ครบแบบนี้สภาพสวยเดิมนะครับ ไมล์ 70,000 คันนี้ 359,000 นะครับถ้าชอบจัดได้เลย แล้วก็มีรีโวตัวเตี้ยนะครับรีโวตัวเตี้ย smart cab แบบนี้นะครับ ปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะครับ คันนี้ราคาอยู่แค่400,000อีก9,000 บาทนะครับ ได้ปี 22ในรถ 2 ปีไมล์25,000 โลนะครับ เลขไมล์25,000 โลเท่านั้นนะครับ หน้าหมูป่าตัวนี้นะครับ แม็กแท้แบบเดิมโรงงานนะครับ แม็กแท้เดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector รมดำในโคมด้านใน เพิ่มความดุดันให้ตัวรถด้วยแบบนี้นะครับเป้มีให้เหมือนกันนะครับ พวกนี้เป็นพวกรถSUV PPV เนาะนี่พวก HRV แบบนี้นะครับ ค่าตัวก็อยู่ประมาณ 629,000นะครับ 629,000นะครับ หรือจะเอาเป็นพวกนี่เลยนะครับ CHR นะครับ สีดำแบบนี้นะครับ 5 ที่นั่งออกใหม่ล้านกว่านะครับ ราคาเหลืออยู่นะครับ 519,000 ตัว 1.8 เมตรนะครับ แบบนี้นะครับ มีให้อ่ะไปดูกระบะกันต่อ แล้วก็โซนนี้จะเป็นพวกรถ Fortuner นะครับ Fortuner Mu X นะครับ รถ7ที่นั่งนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นคลาสใกล้เคียงกับกระบะเนาะก็คือกระบะเนี่ยครับกระบะสองกระบะ double cab นะครับ มาใส่หลังคาหน่อยก็เป็น Fortuner แล้วนะครับ เครื่องเดียวเครื่องตัวเดียวกันนะ แบบนี้นะครับ รถ7ที่นั่งนะครับ ราคา 969,000 2.8 ตัว V ปี 19 นะครับ ปี 19 เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ Fortuner แบบนี้เลยนะครับ สวยๆ ตัวยกสูงนะครับ ตัวสูงเนาะรถครัวมีแต่ตัวสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พวก MU-X นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว MU-X 1.9 Elegant นะครับ 959,000 ปี 21 นะครับ ปี 21 นะ วิ่งใหม่รถปีใหม่ไม่น้อยนะครับ ก็มีให้นะครับหรือจะเป็นพวก Fortuner แบบสีเทาดำแบบนี้นะครับ 889,000 2.4 ตัว V 150แรงม้า ปี 19 ไมล์แสนเดียวนะครับ ไมล์แค่แสนเดียวนะครับ รถครอบครัวเนาะ สีเทาดำสีขาวนะครับ มีให้เหมือนกันนะครับ สีขาวก็มีนะครับ สีขาวจะราคาถูกกว่าเพราะเป็นปี 18 นะครับ 879,000 ผ่อนอยู่ประมาณ15,000 16,000 ไมล์แสนไมล์110,000นะครับ ไมล์110,000 Fortuner สีขาวนะครับ คันนี้นะครับ สวยเดิมน่าใช้นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ก็ไม่ค่อยถ่ายให้ดูก็ถ่ายดูหน่อยนะครับ แวะๆมานะครับ สีดำก็มีเหมือนกัน สีดำนี่เป็นปี 19 นะ 899,000 นะครับ 2.8V ไมล์87,000 โลนะครับ รถเดิมทุกคันนะครับ ย้ำว่ารถเดิมทุกคัน สภาพเดิมสภาพสวยทุกคันแบบนี้เลยนะครับ สวยๆ งามๆ สภาพเดิมๆ นะครับ แล้วก็พวกมี OMX นะครับ มีให้เหมือนกัน MU-X ราคาจะต่ำกว่านะครับ สีดำแบบนี้ชมหน้าชมตาใหม่ๆนะครับหรูๆหราๆเลยนะครับ คันนี้ 819,000 ตัว 1.9 Dionic ปี 20 ไมล์40,000 โลนะครับ ไมล์40,000 โลนะครับ มีสีดำ มีสีแดงเลือดนกแบบนี้นะครับ ก็มีให้เหมือนกันสวยๆเลย อันนี้ติดจองนะครับ ติดจองนะ ติดจองผ่านนะครับUltimate MU-X ทะเบียน 5894 เซ็นเซอร์รอบคันแบบนี้นะครับ ค่าตัวนะครับ1,080,000 บาท 1.9 Elegant ปี 21 ไมล์18,000เองนะครับ นี่ ตัวนี้ออปชันเยอะๆ คุ้มๆ นะครับ Parking Sonar เซ็นเซอร์รอบคัน มีให้เหมือนกัน CRV ก็มีนะครับ Cross ก็มี Veloz ก็มีนะครับ รถก็นี่ผู้เรียกรถครอบครัวนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ประมาณ 30-40 คันมาดูกันต่อกระบะเรานะครับ มาเลยนะครับ Black Edition นะครับ4ประตูเกียร์ manual นะครับ ราคาถูกราคาดีปีใหม่ไม่น้อยแบบนี้นะครับ มีกล้องหลังให้ด้วยเห็นไหมกล้องหลังมีนะครับ อันนี้ ราคาอยู่แค่ 429,000 นะครับ 429,000 ได้อะไรบ้างนะครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังอย่างดีอย่างใหม่ๆ ไมล์60,000 โล push start ได้มาแล้ว กล้องหลังได้มาครบเวลาถอย เกียร์ manual 6 speed นะครับ ได้เบาะหนังด้วยนะครับ ได้เบาะหนังสภาพเดิมผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะ 7,000 กว่า 8,000 429,000 เท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ได้สนใจคันนี้ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ รถเดิมสภาพเดิมนะครับ อันนี้ติดจองนะ ติดจองแต่มีคันนึงนะครับ สีดำ 429,000 นะครับ ไมล์90,000นะครับ สภาพสวยเหมือนกันนะ แต่คันสีดำเนี่ยจะไม่มี Carryboy นะครับ ไม่มี Carryboy นะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ แต่บอกเลยว่ารีบทักมาโทรมานะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Stealth นะครับ D-Max นะครับ ราคาจาก 57549 เหลือ 529,000 ปี 18 ไมล์70,000 โล มีการตรวจสภาพรถให้พร้อมๆแล้วนะครับ คันนี้ <coughs> ราคานะครับ ราคานี้น่าโทรน่าซื้อนะ 529,000 นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณนะครับ ประมาณ 8,000 กว่านะครับ ประมาณ 8,000 กว่ากระบะ4ประตูนะครับ เกียร์ manual นะ เกียร์ manual นะครับ ให้ดูด้านในนิดนึงนะครับ สีดำหล่อๆแบบนี้นะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ สภาพสวยใหม่เลย กว้างโปร่งและสบายนะครับ เบาะเป็นตัว เบาะผ้านะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ กระบะ Smart Cab 2.8 ตัว G ตัวท็อปนะครับ แรงสุดสูงสุดสเปคสุดแล้วคันนี้ปี 16 นะครับ ตรวจสภาพรถนะครับ จากบริษัททิเชอร์แล้วก็ตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 200 กว่ารายการตรวจครบนะครับ คันนี้นะครับไม่แก่แต่ราคาก็เบาๆนะครับ ราคาแค่ 379,000 สีขาวสวยมีออร่าแบบนี้ เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับ ไม่พอนะครับ เดี๋ยวแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ1ปีนะครับไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนว่าได้ไหมนะครับ ถ้าเลขไมล์ไม่เกินก็แถมให้ แต่ถ้าเกินก็อาจจะไม่ได้แถมให้นะครับคันนี้นะ 379,000 นะครับ 379,000 ได้ตัวนี้ไปเลยนะครับ แล้วดูด้านในนะเบาะหนังนะครับ รถล็อกอีกนะครับ มีกล้องมีจอให้ครบ แล้วก็อีกคันหนึ่งราคาดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น Navara Black Edition สีแดงดำนะครับ 379,000 ราคาเท่ากันเลยนะ ราคาเท่ากันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ คิ้วซุ้มล้อมีให้แม็ก เป็นแม็กสีดำเงาเนาะตัวนี้มีกล้องหลังให้นะครับ cruise control มีครบ ราคาอยู่แค่ 379,000 2.5 ตัว E Black Edition ปี 20 นะครับ ปี 20 ไมล์หลักหมื่น ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเลยนะครับคันนี้ได้ไมล์หลักหมื่นไปใช้นะครับ ไมล์90,000 โลนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าถึง 7,000 นะครับคันนี้ประมาณ 7,000 นะครับกรณีแบบฟรีดาวน์ประมาณ 7,000 นะครับรายได้ 16,000 17,000 ออกได้นะครับ 16,000 17,000 พนักงานบริษัทต่างๆออกได้นะครับใครที่แบบ สิ้นปีแล้วนะครับมีแผนแล้วว่าจะออกรถเนาะ กดติดตามไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวโบนัสใกล้ออกแล้วนะครับโบนัสใกล้ออกนะครับก็บอกเลยนะว่า เอาเงินมาดาวได้นะครับเอาเงินมาดาวได้เลยนะครับจะได้ออกง่ายๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องมาดาว 20% 15% ไม่ต้องครับดาว0 บาทก็ยังได้เลยนะครับ อ่ะ มีอีกหนึ่งคันนี่ครับเป็นกระบะ4ประตูนะครับกระบะ4ประตูนะครับเกียร์ออโต้คันนี้นะครับทะเบียน 9336 คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นตัว e พัทด้วยนะครับ e พัทจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกล้องหลังพร้อมจอมีให้ครบแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำมันแถมให้เต็มถังนะสำหรับปีใหม่นี้นะครับอย่าเป้แถมให้เต็มถังเลยนะครับใครนะครับสนใจออกรถนะอนุมัติได้ภายในวันเดียวนะครับติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ
บอกวันเดียว2 ชั่วโมง
ก็อนุมัติไวนะครับแบบสตาร์ทก็2ชั่วโมงนะครับได้รถเลยนะครับรถเราพร้อม standby ทุกคันนะครับเรียกว่า ตัวรถ เรียกว่า ตัวรถเนี่ยสภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะเรามีช่างทุกอย่างพร้อมนะครับพร้อมเลยนะครับหน้าล่าสุดนะครับนี่2ชั่วโมงรับรถเลยนะครับเป็น Vios นะครับก็ยืนยันนะครับโดยลูกค้าเองนะครับ อันนี้ราคาอยู่ถ้าป้ายแดงแปะประมาณ 900,000 กว่าวันนี้เหลือแค่ 549,000 นะครับซื้อสดได้จ่ายแพงได้ดาวได้ผ่อนได้นะครับ ผ่อนประมาณ 9,000 10,000นะครับอันนี้นะ 9,000 10,000 เท่านั้นนะครับแล้วก็มีนะครับนี่เลยนะครับ D-Max 3.0 ตัว M ตัวท็อปนะครับตัว M ตัวท็อปนะครับคันนี้ ออกใหม่เป็นล้านนะครับออกใหม่เป็นล้านวันนี้ค่าตัวของเขานะครับเบาๆนะครับสภาพเดิมสวยเหมือนใหม่นะครับสีขาวนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับหน้า4หลัง4นะครับจะถอยก็ง่ายจะเดินหน้าก็ง่ายนะครับ เครื่อง 3.0 นะครับราคาอยู่แค่ 699,000 ป้ายแดง 1,100,000 นะครับแถมต้องดาว 25% ด้วยนะครับอันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องดาวก็ได้นะครับไม่ต้องดาวนะครับกำเงินมา0 บาทก็พอแต่ว่านะครับถ้าอยากดาวก็จะทำให้เราผ่อนถูกลงในอนาคตนะครับก็ดีนะครับ4ประตูสวยๆแบบนี้สันคมชัดเจนสภาพเดิมนะครับผ่อนประมาณ 12,000 นะครับ 12,000 นะคันนี้นะครับหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ parking sonar เซ็นเซอร์รอบคันโคตรสวยนะครับแล้วก็มีอีกคันหนึ่งค่ายโตโยต้านะครับเพิ่งเข้าใหม่ราคาถูกราคาดี 389,000 นะครับเป็นตัว e-Plus ปี 16 แบบนี้เลยนะครับ 389,000 2.4 ตัว e-Plus ปี 16 นะครับสภาพสวยเดิมนะครับแบบนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะครับ 7,000 กว่า มีให้นะครับใครอยากได้กระบะเกียร์ออโต้นะครับติดต่อมาได้นะครับมีทั้งออโต้และแมนนวล แล้วก็มีกระบะตัวเตี้ยเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับตัวนี้ถามว่าติดจองไหมติดจองนะครับราคาอยู่ 359,000 360,000 ประมาณนี้นะครับแต่ว่านะครับเดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเป็นตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะ มีทั้งออโต้และแมนนวลนะครับแต่ออโต้เนี่ยรู้สึกว่าจะไปไวสุดนะครับลูกค้าชอบนะปีใหม่แบบนี้ปี 19 ปี 20 แบบนี้นะครับ อันเนี้ยผมบอกเลยว่าขายได้เรื่อยๆเลยนะครับ ลูกค้าก็ชอบนะครับเพราะเป็นเกียร์ออโต้ด้วย ดังนั้นนะครับ ใครที่จะหารถอยู่นะครับ ติดต่อบอกเป้ได้นะครับเดี๋ยวเป้หาให้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 359,000ผ่อนอยู่ 6,000 กว่า 7,000 เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ยอดจัดล้นฟรีดาวน์ได้นะครับ ผมขายอยู่ 359 แล้วแต่ว่าราคากลางธนาคารนะครับ ให้ถึง 400,000นะครับ ดังนั้นฟรีดาวน์ได้ ยอดจัดล้นๆเลยนะครับ คนที่มีรายได้16,000ไป7ก็ออกได้แล้วแบบนี้นะครับ มาต่อครับยังไม่จบนะครับ มาต่อที่ลง 3 อีกนะครับ ลง 3 นะก็จะมี X Series ที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นกระบะเรียกว่าหล่อๆสวยๆ ตัวท็อปๆเลยนะครับ X Series 4 ประตูนะครับ สีดำหล่อๆแบบนี้ ไมล์30,000กว่าโล 699,000 1.9 นะครับ ตัวนี้ รถสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว X Series นะ แม็กสีดำเงา รถสีดำนะครับกระจังหน้าจะเป็นตัวเรียกว่าสีดำกับเลือดนกกระดำกระแดงดำกระแดงแล้วกันไว้ง่ายนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ เบาะหนังกล้องหลังมีครบแบบนี้นะครับ ผ่อนอยู่12,000 13,000ประมาณนี้นะครับ12,000 13,000ฟรีดาวน์ได้รายได้20,000กว่าขึ้นไปออกได้คันนี้นะครับ แล้วก็มีพวก ตัวเตี้ยรีโวแบบนี้นะครับ มีให้เหมือนกัน 409,000 419 42 429 439 แล้วก็ 399 นะครับ มีให้เหมือนกัน นี่อันนี้ X Series เหมือนกันนะครับ แต่เป็น X Series ตัว เรียกว่าตัว cab เนาะนี่ครับ ตัว cab นะครับ เกียร์ manual cab เกียร์ manual 389,000ผ่อนอยู่7,000 กว่านะครับผ่อน7,000 กว่านะครับ รถปี 16 นะครับ <coughs> รถปี 16 เบาะหนังนะครับ คันนี้สภาพสวยเดิมนะครับใครหาอยู่นะผ่อนอยู่วัน 6,000 กว่า 7,000 นะครับคันนี้สีขาวๆนวลๆนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เหลี่ยมสันคมด้านข้างสภาพสวยชัดเจนมี roll bar ให้ครบๆกล้องหลังมีให้ด้วยนะ มีกล้องหลังให้มีจอให้ครบแบบนี้เลยนะครับ X Series นะครับเกียร์ manual นะครับตัว cab 389,000มาดูกันต่อนะครับ อันนี้เตรียมปล่อยแล้วอันนี้เตรียมปล่อยแล้วนะครับ เตรียมปล่อยแล้ว นี่เลยนาวาร่านะครับ สีเทาดำนะครับ คันนี้บอกเลยว่าเดิมๆหล่อๆนะครับ สีนี้คนชอบแน่นอนนะครับ สีนี้นะเป็นสีเทาดำ359,000ปี19ไมล์57,000 โลนะครับ ไมล์57,000 โลนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะคันนี้ เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเก็บรายละเอียดร้านสปาครบ คิ้วซุ้มล้อเห็นไหมครับ มีการถอดออกไปนะครับ เพราะบอกมันมีริ้วรอยเนาะ ก็เอาไปร้านสปาทำสีให้นะครับสำหรับคิ้วล้อนะครับ ผ่อนอยู่6,000กว่า 7,000 เท่านั้นคันนี้นะครับ สีเทาดำ Smart Cab เกียร์ manual แล้วก็นี่เลยไฮไลท์นะครับ สีดำ Smart Cab นะครับ คันนี้ผมบอกเลยโคตรหล่อนะครับ งามๆเลย 429,000ได้ปี 18 ตัว E พัท ผ่อน 7,000 กว่า 7,500 นะครับประมาณ 7,500 สีดำนะ สภาพเดิมสภาพสวยเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยนะครับแม็กแท้แม็กเดิมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สีสันมีพันรถสภาพเดิมเลยนะครับรถเพิ่งเข้านะ สภาพที่เห็นคือเพิ่งเข้านะครับแต่เดิมเกรด A นะครับรถเดิมเกรด A นะครับเป้ตรวจเช็คให้อยู่แล้วทุกคันนะสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถล็อกอยู่ไม่เป็นไรนะครับ อีพัทเห็นไหมจะมีกล้องหลังเห็นไหมมีกล้องหลังกันสุดท้ายอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ สวยยกสูงน่าใช้ราคาดีด้วยนะครับ 429,000 จัดได้เลยนะครับมาดูกันต่อ กระบะมิตซูไททันนะครับหัวเดียวตอนเดียวนะครับค่าตัวนะครับ 200,000 บาทถ้วนๆแล้วกันไว้ง่ายนะครับคันนี้เกียร์ manual 200,000 บาทถ้วนๆนะครับสีขาว มีแคลรี่บอยครบบรรทุกสบาย แบบนี้นะครับ คันนี้ยางนอนหลอบเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับสีขาวสภาพเดิมหัวเดียว 199,000 นะครับซื้อสดได้นะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะ ผ่อนอยู่ 3,000 กว่าบาท 3-4 พันนะครับคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยคันนี้นะครับยังโสดยังว่างนะครับหัวเดียวตอนเดียวเอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับ 199,000 แล้วก็มีกระบะตัวมิดตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่นะครับหน้าใหม่สังเกตไฟนะจะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime แสงสีขาวให้นะครับหน้าหมูป่านั่นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวมิดนะครับตัวรองเนาะตัวรองเลยนะครับ Smart Cab เกียร์ออโต้ 489,000 นะครับรถปีใหม่ๆแม็กสวยๆมีแม็กสีเทาดำนะครับ ยางก็ของ Bridgestone ด้วยนะครับ 2.4 ตัวมิดนะครับปี 20 ไมล์ 87,000 โลนะครับ ยกสูงนะเกียร์ออโต้นะครับย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ สภาพเดิม เดิมๆเลยนะครับ ไมล์ 80,000 เท่านั้นนะครับด้านท้ายให้ดูนิดนึง นะครับด้านท้าย ไฟท้ายเป็นเลข3เห็นไหมครับไฟท้ายแบบใหม่เป็นเลข3แบบนี้นะครับ แคลรี่บอยมีให้ครบแม็กไลเนอร์ครบสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ยังโสดยังว่างนะครับ400,000 เอ้ย 500,000 ไม่ใช่ขออภัยเดี๋ยวนะครับขออีกราคานิดนึง 489,000 ปี 20 ด้วยรถปีใหม่ไม่น้อยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8-9 พันนะครับคันนี้ แล้วก็มีหล่อๆงามๆสภาพนางฟ้า4ประตูเกียร์ manual นะครับตัวนี้สีแดงเลือดนกสวยๆนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาอยู่แค่ 400,000 กับอีก ราคานะ 400,000 กว่าบาทนะครับ 459,000 นะครับ เป็นรถปี 16 ไมล์ 90,000 โลนะ ไมล์ 90,000 โลนะครับ ตัวนี้สภาพสวยเดิมนะครับ ตัวนี้แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีด้วยนะครับแถมให้ 1 ปี 20,000 โลหรือ 20,000 โลซ่อมศูนย์นะครับ มีการตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมแล้วนะครับสีแดงสวยๆแบบนี้นะครับเกียร์ manual นะครับ ภาษีพรบไม่มีขาดนะต่อให้ครบอยู่แล้วนะครับตัวยกสูงนะครับยกสูง Prerunner นะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ราคาดีน่าโดนน่าซื้อนะครับบอกไปได้เลยนะครับเบอร์ 0947894848 นะครับอยากดูรายละเอียดตรงไหน ก็ติดต่อมาบอกติดต่อมาได้เลย add ไลน์มานะครับเดี๋ยวส่งให้ดูอันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถ ครอบครัวสมัยก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณแสนกว่าบาทเนาะขับ4แน่เลยนะครับ3.3เครื่อง3,000ของมันเร็ว มัน3,000ใช่ไหมอ่ะอันนี้คือสเปคไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจนะครับ เห็นมันเขียนว่า3,000ของมันเร็วนะครับ ผมว่า2.4นะ ไม่2.4ก็3,000นะครับ มี2อย่าง D4D ด้วยนะครับ อันนี้ก็แสนกว่าบาทแสนกว่าบาทนะครับ แล้วมาต่ออีกคันหนึ่งนะครับนาวาร่าแคปสีเทาดำนะครับ แคปสีเทาดำนะครับ bi-turbo นะครับ เป็นเทอร์โบคู่ แรงม้าโคตรเยอะนะครับ183ตัวหรือ193นี่แหละครับ ตัวนี้สีเทาแลมโบด้วยนะครับ ไมล์60,000โล รถปี23ปีเดียวนะครับ ราคา 499 นะครับคันนี้ 499,000 นะครับเทอร์โบคู่นะครับ ลูกค้ามาดูอยู่เคสหนึ่งนะครับ ไม่รู้เขาจะจองเมื่อไหร่นะครับ แต่ใครเห็นแล้วจองก่อนได้เลยนะครับไฟหน้าเป็นแบบใหม่เป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้ว 4 ดวงเล็กๆ พร้อมกับตัวไฟ daytime ตัวยกสูงนะครับ มี parking sonar ให้ครบๆ แล้วก็สวยจริงหล่อจริงเป็นเครื่องยูโร5นะครับ เป็นเครื่องยูโร5แบบใหม่แล้วเป็นเรียกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ตัวนี้ไม่ปล่อยมลพิษหรือก๊าซเสียนะครับสวยเดิมน่าใช้เทอร์โบคู่แบบนี้นะครับ สนใจก็ add ไลน์มาทักหาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับ มาต่อกันอีกกับตัวนาวาร่าสีดำนะครับ สีดำเกียร์ออโต้นะครับ ไม่แน่ใจว่าติดจองหรือไม่นะครับ แต่ไม่มีป้ายเนาะ 489,000 Black Edition EL ปี19ไมล์120,000โลเกียร์ออโต้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าติดจองไหมนะครับ ถ้าติดจองแล้วขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าหาให้ได้ไหมหาให้ได้นะครับ หาให้ได้นะครับลอยๆสวยแบบนี้สีดำนะครับ ซื้อสดได้จ่ายไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้นะครับแล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นตัวเรียกว่า ตัวหมูป่าหน้าหมูป่าแล้วกันว่าง่ายเลยนะครับ Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ400,000กว่าบาทนะครับสี่กลางๆนะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ปี 23 นะครับ ไมล์20,000 449,000ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าถึง 9,000 นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับย้ำว่าคือเกียร์ออโต้เลยนะครับคันนี้สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ใครหาอยู่นะเกียร์ออโต้สวยน่าใช้แบบนี้ add ไลน์มาทักหาไปได้นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งสุดท้ายจะเป็นนาวาร่านะครับ Black Edition สีแดงดำคันนี้นะครับ ราคา 369,000 นะครับ รถนะครับคันนี้ 369,000ไมล์80,000ปี19นะครับเบาะหนังนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ เรียกว่าถ้าเป็นนาวาร่าแคปเนี่ยมีหลายคันให้เลือกเลยนะครับ มี choice ให้เลือกเยอะนะครับ คราวนี้ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ ติดต่อมาหาไปได้ รถอยู่ที่ เสรีไทย 68 กรุงเทพนะครับ ย้ำนะว่ารถทุกคันกระบะทุกคันตรงนี้เกรด A มีมาตรฐานทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อตัวรถหรือจมน้ำใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับใครอยากได้รถสวยพร้อมใช้ไม่อยากโดนย้อมติดต่อมาหาเป้ได้นะครับย้ำว่าติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ วันนี้เป้ก็พาเดินดูนะครับ พาชมว่ารถของเป้มีคันไหนบ้างนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ รับประกันความสวยความเดิมรถเดิมๆเกรด A มีมาตรฐานติดต่อหาเป้ได้ วันนี้ก็ฝากอย่าลืมนะครับทักหาโทรหาน้องเป้นะเบอร์ 0947894848 ที่ขาดรถกระบะสภาพเกรด A เดิมๆที่เพชรยนต์นะครับ ซื้อกระบะต้องนึกถึงเป้เพชรยนต์เท่านั้นนะครับ เป้นะ สูงๆเป้วิศวะนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ รถทุกคันตรงนี้สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ วันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ